เปียกหมดเลยปิดประตูน้ำก่อนดีกว่า โอ้ย อ้าวดูสิเสื้อขาดหมดเลย โอ้ย บ้าแท้ๆเลย จะใส่ได้สองสามหนเท่านั้นนะขาดแล้ว อะไร
ฉันทนไม่ไหวแล้วสาย
ว้ายอะไรกันเนี่ย
มาเป็นเมียฉันเถอะนะ
คุณเล็ก
โธ่
ปล่อยนะ
ตายไปเมียลูกนายจ้างอะ
อะไร
มันใช้บ้านอื่นมันรู้นะมันต้องอิจฉาแกแน่ๆเลย
ปล่อย
นะ
อย่า
นะ
เอ๊ะคุณเล็กนี่อย่าบ้านะ
น่า ไม่เป็นไรหรอก ฉันจะจริงจังกับสายนะคุณแม่ไม่ว่าหรอกนะ หรือไม่อะเราก็อยากให้คุณแม่รู้ก็ได้
คุณอย่าคิดทำอะไรบ้าๆนะไม่งั้นโดนไอ้นี่แน่
ให้ช่วยไหมพี่ฤทธิ์
อย่าบ้าอีกคนนะ
ในนี้มันแคบช่วยลากออกไปข้างนอกดีกว่า
เป็นบ้าไปแล้วเหรอไอ้เด็กสองคนเนี่ย
ฉันว่าแกอย่ายุ่งดีกว่า
เราเคยตกลงกันแล้วไงว่าต้องแบ่งกันอ่ะ
อย่าพูดคนเดียวฉันไม่ได้สัญญากับแกด้วยเอาไปสิ
นี่ อย่าทำบ้าๆนะ ช่วยด้วย
อย่าแหกปากไปเลยไม่มีใครได้ยินหรอก
พี่ฤทธิ์คนเดียวไม่ไหวหรอกคุณแข็งแรงจะตายไปกล่องนี้เราขังไว้ในห้องน้ำ มาเราจะช่วยเอง โอ้ยเข้าตาเลยอย่าให้มึง
เฮ้ย
มันเป็นอุบัติเหตุนะเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
สาย สาย
แล้วจะทำไงดีอะพี่ฤทธิ์
จะไปรู้เหรอ บอกแล้วว่าอย่ายุ่งอย่ายุ่ง